ครับคลิปวิดีโอนี้จะมาประกอบชิ้นงานตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับท่ออลูมิเนียมสองท่อเข้าด้วยกัน ชิ้นงานต้องทำความสะอาดก่อนนะครับให้เป็นเนื้ออลูมิเนียมทั้งสองชิ้นนะครับบริเวณจุดที่ต่อขัดด้วยกระดาษทรายให้สะอาดนะครับ ใช้หัวรุ่นนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเป็น ทองเหลืองทั้งตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอลูมิเนียม ตัวนี้จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตรงนี้บริเวณปลาย นะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นกากบาทอย่างเงี้ยครับ เป็นใบพัดสำหรับบังคับแก๊ส ให้หมุนควงนะครับ แล้วแก๊สพุ่งออกมาตรงนี้ฟื้บมันก็จะหมุนถูกใบพัดบิด ให้มันหมุนเป็นเกลียวออกมานะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับอลูมิเนียมจุดหลอมเหลวจะต่ำ เพราะฉะนั้นแล้ว การเชื่อมให้ความร้อนที่สูงเพื่อละลายลวดเชื่อมนะครับ แต่ ต้องรีบ ยกหัวเชื่อมออกให้เร็วถ้าจี้นานอลูมิเนียมจะเละเลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู เปิดตรงนี้นะครับ ให้แก๊สพุ่งมานิดหน่อยนะครับปึ๊บเดี๋ยวได้ยินเสียงนะครับปึ๊บ เบาๆนะครับจุด นะครับ ปรับไฟนะครับให้แรง <coughs> นะครับเปลวไฟมันจะหมุนควงประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ กลับด้านนะครับ นะครับ โอเค นี่ครับ ต้องรีบเข้ารีบออกให้เร็วนะครับ นะครับ แนวเชื่อมก็จะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกจุดหนึ่ง ถ้าเกิด ให้ความร้อน เดี๋ยวคลายออกมาให้ดูครับ นี่นะครับ ลวดเชื่อมก็จะวิ่งเต็มแนวประมาณนี้นะครับ เก็บฝั่งนี้นิดนึง นี่นะครับปึ๊บ นะครับ เชื่อมอลูมิเนียมก็เท่านี้นะครับ ทีนี้ ที่ผมบอกว่าต้องให้ความร้อนเข้าออกให้เร็วนะครับ สมมุติถ้าเราเชื่อมเพลิน โหแม่งมันว่ะ <coughs> มันจะเป็นยังไงนะครับ เชื่อมไปเรื่อยเปื่อยเลยครับ จ่อหัวแก๊สไปเพลินเลย ครับ เห็นไหมครับ ทะลุนะครับ แป๊บเดียว ไม่ถึงสิบวินะครับ ให้ความร้อนที่แบบ เพลินนะครับ ตรงนี้ทะลุเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ เชื่อมอลูมิเนียม ให้ความร้อนเร็ว เติมลวดเชื่อม แล้วก็รีบเอาความร้อนออกมาจากชิ้นงานนะครับ โอเคนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ สอบถามสั่งซื้อลวดเชื่อมหรือว่าหัว พ่นแก๊สตัวนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบบาท ก็ติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะครับ โอเคครับคลิปวิดีโอนี้สำหรับการเชื่อมเหล็กท่อทองแดงอลูมิเนียม ผมก็จะทำให้ดูทุกๆแบบแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีชิ้นงานอื่นๆมาอีก ผมก็จะทยอยอัพแล้วก็เชื่อมให้ดูนะครับ การเชื่อมไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ มันต้องฝึกนะครับ ยิ่งฝึกยิ่งทำพังก็จะยิ่งรู้เทคนิคนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยซื้อไปครั้งแรกแล้วมันจะเชื่อมได้เลยนะครับ บางคนก็เชื่อมได้ บางคนก็เชื่อมไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ประสบการณ์นะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ